สวัสดีครับพบกับผมนะวราชตอบไอทีวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม อะไรครับ
แล้วผมก็ออก
Halloween map Halloween map ใหม่นะครับ เดี๋ยวปื้มแป๊บนึงนะ ขอไปแก้ก่อน โอเคเราก็รอคุณปื้มเข้ามาก่อนนะครับไป โอเค โอ้โห
ไอ้กายเป็นนึงนะเขาขอกดหน่อยเจ๊ว่ะ
ปื้มเข้ามาเลย
ตายเลย
นี่คือจุดเกิด ปื้มลองเปิดไฟดู โอเค ตามมา
อ่ะเฮ้ยไม่อย่าลืมสิเที่ยงคืน
ปื้ม ปื้มมาหาเขาหน่อย
ไม่เอาไม่เอา เออ
ปื้มนี่เปิดในนี้ก่อนนี่ปื้ม
ในห้องนะ อ้าว
เฮ้ย
ไปแล้วโอ้ย
ห้องนี้
เฮ้ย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 
ปื้มตรงนี้มัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาเร็วเฮ้ย
มา
เมื่อกี้ผีมันเดิน
เมื่อกี้กายเห็นอะไรกระโดดไหม
ปื้มเดินไป
เฮ้ยตรงนี้เหมือนแมปที่ลุงพีเคยเล่นเลยฮะ
ไป
ฮะ
กอยไปพร้อม กอยไปก่อน
คุณ
เฮ้ยเฮ้ย what the
มันเดอะแมวนี่ มันเดอะแมวนี่ ไปเข้าไปเข้าไป มันเดอะแมวนี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เสียง เสียงมาว่ะ
ปื้มมา
เสียงมาว่ะเสียงมาว่ะ
ปื้มไปก่อน
เฮ้ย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 น้องน้ำไม่มีอะไร
ไป ปื้มปื้มปื้มมันมีอีกห้องนึงอยู่
กิจกรรมนะกิจกรรมเอ๊ะลืมบอกไปเขามีกิจกรรมด้วย
ปื้มตรงนี้มันห้ามเข้า นี่ไง
เขาไม่จะบอก เขามีกิจกรรมด้วย
เฮ้ย
ให้คนอื่นเล่นได้
เมื่อกี้มันมีผีโผล่มาตรงประตู
ใคร ที่อะไรวะ ที่กดไลค์คลิปนี้คนแรก เราจะมาเล่นกับคุณกายกันคือส่งอาริกาลิน่า ทางตามไม่ได้ก็ได้หรือจีจีกันมาก็ได้
แอดพวกเราใน ID กาลีน่าได้เลยนะครับ
ครับสำหรับคนมีกีมัดเท่านั้น นะครับ
ใน Steam นะครับ
ใช่ไหม ใช่ใช่
มาเร็วปื้มมาเร็ว
เอายังไงบ้าง
อีกห้องหนึ่งเดี๋ยวรอปื้มก่อนปื้มปื้มปื้ม มอบมอบมอบ
เฮ้ย มอบมอบมอบ
ไม่มี
อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
เข้าไปด้วย จะถูกแทงด้วย
ปาปื้ม
เฮ้ยกายมันยังนอนไม่พอนะเขาต้องยิงซ้ำ เอ้ยแหลกแหลกแหลกใครทำแหลกวะ
ปื้มมาไปกับเขานะหนึ่งสองสาม
ใครเข้ามา
เฮ้ย
เว้ย เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
เฮ้ย
กายเสียงอะไรวะ
เมื่อกี้เสียงผี
เสียงว่าแมวนี่ ไปสิ อีกห้องหนึ่ง อีกห้องหนึ่งให้กอยไปเพราะเราไปกันแล้ว
เออกอยไป
กอยไป
เขาไปก็ได้
กอยไม่ไปก็ได้
ห้องส้วม
ไอ้ขอชี้กันอย่าเพิ่งดูนะ ฉี่เสร็จแล้ว
ห้องนี้ไม่มีอะไรปะ
ไป นี่จะติ้งร้องเพลงเบาๆหน่อย
เฮ้ย
เอ๊ะ
พูดไม่ได้
ไปนึงนะนี่เขาถูกแข่ง
ไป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 
เทียงกิจกรรมที่เขาบอก
แบบนี้มันทำให้เราอันนั้นมาก
เฮ้ยทำไมมันไม่ติดตัวเลย
ปื้มนี่ไง
โอ้โหเสียงผี โอ้ ตกใจหมดเลย
เบาเสียงนะครับก่อนเข้ามาดูคลิปนี้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้กอย
เฮ้ย
ตอนนี้กอยเข้าไปมั่งเลย
เบาเสียงก่อนนะก่อนที่จะเข้ามาดูคลิปเมื่อกี้เขาเจอผีวินมาร้องเลย คลิปนี้โปรดเบาเสียงนะครับเผื่อมีการอาจจะตกใจก็ได้ใช่ไหมครับ
อาจจะกรี๊ดคลิปนี้ผมไม่กลัวหรอก
ปื้มมาห้องนี้
จริงๆ
เขาสำรวจห้องนี้แล้วต่อไปตามปื้ม
เฮ้ยกอยยังไม่ได้ไปสำรวจเลยนะ
เออกอยไปกอยไปเดี๋ยวตามหลัง เฮ้ยห้องนี้เราก็ยังไม่ได้ไปนี่
ไม่ใช่ห้องนี้ ก็ห้องนี้เราไปแล้ว
เอออันนี้ปื้ม กอยกอยกอยมา ไม่เห็นมีอะไรเลย ปื้มมา กอยมากอยมา
ห้องนี้ กันเลย เนี่ยแล้ว เนี่ยแล้ว เนี่ยแล้ว
ไม่มีอะไรไป
ไม่มีอะไรเหรอ
เฮ้ยปื้มมันมีห้องอยู่
อ้าวทำไมเรามองไม่เห็นวะ โอ้
กอยไปก่อนเลย
เฮ้ย เนี่ยมันเนี่ยวงแหวน เฮ้ยถอยไปสิวะ คลิปนี้กูไม่กลัวหรอกโอ้โอ้
เฮ้ย
ผมพูดมาเมื่อกี้นะว่าคลิปนี้กูไม่กลัวหรอก กายดูตรงนู้นดิมันหมายหัวพวกเราอยู่
ใช่แล้วเราเป็นคอมไบเนี่ย
เนี่ย
เฮ้ยทำไมเราใส่ชุดเหมือนกันเลยปื้ม
เนี่ย อ้าวไม่รู้ เขาเลือกตัวมั่ว เอ้ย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 ผมจะเดือนเอ้ยเอ้ยเอ้ย คลิปนี้ผมไม่กลัวหรอก เจอผีผีพงผีไหนมาดิ ใช่ยาย
โอเคโอเค
ถ้าเจอน่าจะจับทำเมียเลย
ปื้มมาห้องต่อไป
เจอนะจับทำเมียเลย
รูม 7-9
เนี่ยอยากเขาบอกเออเขาได้ไกลเขาได้แล้ว เย้เขาได้แล้ว ห้องนี้
ไหน
ไปสิ ห้องนี้เราก็มาเลยนี่หว่าลงไป ห้องนี้เปิดไม่ได้แย่จุง แม่งโกงนี่หว่าตาย
มา ปื้มเขาว่าลงไปข้างล่างก่อน
เฮ้ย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 งงแป๊บ
ปื้มมาหาเขาตรงนี้มา
เขาไม่ได้กลัวนะผีพงผีไหนเขาไม่กลัวนะ
ถ้า
เออ
เฮ้ย
น้องผีไหน เฮ้ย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  ไม่กลัวครับ อันนั้นแค่ซับซับเมื่อกี้ ซับซับเฉยๆ แค่ทำแกล้งตกใจ ไม่มีอะไรนี่หว่า
ปื้มยังไม่ได้เข้ามาห้องนี้เลย
เอ้ยเสือได้ไง
มาเร็วปื้ม
เอ้ยไอ้ ไหน
เอา
แมวแมว ก็ห้องเดิมนี่หว่า โอ้ ก็มาแล้วนี่หว่าห้องนี้
ปื้มมาตามเข้ามา ขึ้นข้างบนปื้ม
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนอ้าว
ปื้มมา ขึ้นข้างบน
โอ้กายพงผีไม่น่ากลัวเลยเนาะ โอ้เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 ไม่น่ากลัว
ปื้มมาตรงนี้นี่ห้องนี้ต้องมีผี
ไม่น่ากลัวเลย
นั่นไงนั่นไง
โอ้ยเมื่อกี้เขาแค่ตอน
ปื้มมาตรงนี้
เฮ้ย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  เฮ็ดแมนนี่
เฮ้ย
โอ้โอ้ ฮะ
ปื้มอย่าเพิ่งลงไป
กอย น้องกอย
ปื้มเขาเจอห้องหนึ่ง
ไอ้เหี้ย ขอแล้วรอยิง
ทิ้ง ปื้มไป
ขอปุ๊บดิ
ใครจะไปก่อน
กายลองเข้าไปดิ
โอ้ย เกือบร้องกอยไปก่อน
อ่ะ
ปื้มไปเขาพิสูจน์ดูให้เรานั่น
ไปก่อน
เออกอยไปก่อนเขาเถอะ
ขอแล้วนะวันนี้วันเกิดพี่นะ ขอชนะให้ไป ก่อน หนูกิน
ปื้มมาเลย
ครับ โอ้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 
เฮ้ย
ขอทำตาย
เขาก็ตายปื้ม
เขาใช้อาร์คฟ้าดีกว่า
เอออัลฟาสวยดี ปื้มวันนี้อันนี้กว่า เขาใช้ไลท์เซเวอร์ดีกว่า ปื้มผิดทาง
กายลองล่วงไปดิอ๋อไม่ต้องล่วงหรอก เออ
แล้วห้องนี้เราตรวจแล้วเพิ่ม
ไม่ออกไว้ อ้าว เดี๋ยวเขาโหลดเพเดดีไหมเนี่ย เออก็เดี๋ยวเขาโหลดเพเดไป เด้อ
โอเค
กายแป๊บนึงนะอยู่ของเขาก่อนอยู่ตรงเขาก่อน ได้ไหมได้ไหม
ได้ โอเคนะครับเราอัดมากี่นาทีเราคอยดูกันนะเราอัดมาตั้ง11นาทีแล้วนะ เราก็ต้อง
เขาก็ 11
เล่นให้มันจบกันนะครับเราถึงจะอันนั้นจบ
อ่าฮะ mission complete บางครั้งก็ EP นะเป็น EP
EP Hero ตอนนั้นเราเดินขึ้นบันไดมาไม่ใช่เหรอ อันนี้มันกลับมาทางเดิมเลยนี่
ใช่ ก็ กายอยากตกเองอะ
ปื้มบินหาเลย ปื้มเขาเจอแล้วตามเข้ามา ปื้มนี่ตามเข้ามา
ไหน
นี่รูม7-9เนี่ย
เข้ามาแล้วขึ้นมาแล้ว
ไหน
โอ้ยบินขึ้นมาสิฟ้านี่ไง
ปื้มอย่าลงไป
ไม่บอก
อยู่รูม7ก่อย ปื้มนี่ไง มาดิปื้ม
เฮ้ยทำไมมันมืดจัง
โอเค ปื้มลงก่อนนะ
นี่ไงระเบิด
1 2 3ปึ๊บ มันมาแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่งไกลวิ่งวิ่ง เฮ้ยเขากดจะชัดเลยเนี่ย ทั้งต้นทั้งต้นเก้เก้เก้โดนเจ้าแหละ
ที่หลบปื้มเขาลืมพูดไป เกิดทับกัน อันนั้นคือบอสนั่นนั่นปื้ม
รู้หรอ
ปื้มนี่ไง
ไอ้แก่แม่ง
เฮ้ย รอเล่นดิปื้ม ปื้มลงเลย
โอ้วิ่งวิ่ง เฮ้ยเมื่อกี้เจอบอสอุ้ยไอ้แกไอ้บอสอยู่ฝั่งนั้น เฮ้ยเขาเจอที่หลบเลย
เฮ้ย เจอมันเร็วปื้มมันมาหาเร็ว
เขาเจอที่หลบ ที่หลบอยู่นี่
ไป ตามเข้ามา
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ด่านสุดท้ายแล้ว มาเลยปื้ม
นี่มันพอดีกับที่มันบอกอยู่เลยนี่ว่ะ
เอา
วิ่งดิ
ปื้มมา ปื้มมาหาเขาดิ โอ้จบแล้ว GM Has Roses
เหมือน สตาร์วอร์เลยไหม
เอาเป็นว่า
ตอนนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้
นะครับบ๊ายบายครับ
ผม
อย่าลืมกด like and subscribe นะครับ
บอกเลยคลิปนี้ผมไม่กลัวอะไรเลย
<laughs> อย่าว่าถึงปื้ม
ผมไม่กลัว บอส บอสนี่ผมไม่กลัวเลย
Goodbye.